รายการองค์ความรักนักบุญหลุยส์เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการองค์ความรักนักบุญหลุย รายการเชิงศาสนาที่มีคนดังมาร่วมสนทนากับเราทุกสัปดาห์ครับ โดยมีผมมาสเตอร์เทิดพลวงศ์รักษามัสยอดครับ
นิสานางสาวระวินรัตน์ประทีปถิ่นทอง นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 สายศิลป์คำนวณโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีค่ะ ซึ่งเราสองคนนะคะก็รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ
เหมือนเช่นเคยนะครับในช่วงแรกของรายการนะครับเราก็จะมีเกร็ดความรู้หรือเกร็ดชีวประวัติของท่านนักบุญ Louis Marie กิยองเดอมองฟอร์ตนะครับท่านนี้นะครับท่านอยู่แล้วทุกสัปดาห์อยู่แล้วนะครับวันนี้ก็เช่นเดียวกันครับนิสามีเกร็ดความรู้อะไรมานำเสนอท่านผู้ชมบ้างครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ นิสาขออนุญาตแนะนำเกร็ดความรู้ของท่านนักบุญ Louis Marie พอสังเขปดังต่อไปนี้ค่ะ
เชิญครับ
เมื่อกิจการเกี่ยวกับการเทศอบรมจบลง คุณพ่อหลุยก็ได้จัดตั้งกางเขนใหญ่ขึ้นในหมู่บ้าน เพื่อเป็นที่ระลึก การทำเช่นนี้จึงกลายเป็นธรรมเนียมที่ปฏิบัติต่อกันมา เราจึงเห็นว่ามีกางเขนตามสี่แยกหรือในหมู่บ้านหลายแห่ง ก่อนคุณพ่อหลุยจะจากไป ท่านได้ประดิษฐานรูปแม่พระไว้ในโบสถ์ ท่านตั้งชื่อว่าวัดพระมารดาแห่งดวงใจ แต่ท่านมีคำร้องขออยู่หนึ่งอย่าง คือขอให้ใครสักคนหนึ่งที่เข้ามาสวดรูปประคำในวัด ในวันอาทิตย์ หรือในวันฉลอง คนงานของหมู่บ้านคนหนึ่ง ชื่อจักกุโด รับอาสาจะทำเช่นนั้น และตลอดระยะเวลา 40 ปี เขาก็ได้ปฏิบัติตามที่สัญญาเอาไว้อย่างซื่อสัตย์ คุณพ่อหลุยจึงเป็นผู้ที่ทำให้ชาวบ้านในหมู่บ้านมองแบร์นาร์ดกลับใจอย่างสมบูรณ์นั่นเองค่ะ
ชีวประวัติของท่านนักบุญ Louis Marie กิยองเดอมองฟอร์ตกำลังน่าสนใจเลยนะครับนิสาครับแต่ผู้ชมทุกท่านต้องติดตามชมในตอนต่อไปครับเมื่อสักครู่นี้นิสานำเสนอเกร็ดประวัติของท่านนักบุญหลุยส์นะครับมีอยู่ประเด็นหนึ่งน่าสนใจมากครับในเรื่องของที่นักบุญ Louis Marie นะครับได้สร้างกางเขนขึ้นในหมู่บ้านนะเป็นกางเขนอันใหญ่นะครับเพื่อให้เป็นที่ระลึกนะครับและผู้ชมก็จดจำได้ตั้งแต่ตอนนั้นมาถึงปัจจุบันนะครับเช่นเดียวกันครับผมกำลังจะโยงเข้าสู่แขกรับเชิญรายการของเราในวันนี้ครับ เขาหรือเธอคนนี้นะครับถือว่าเป็นดาวเด่นแล้วกันนะครับในแอปพลิเคชันหนึ่งที่ผมเชื่อว่าหลายๆท่านต้องรู้จักแล้วล่ะครับเรียกว่า TikTok นิสารู้จักไหมครับ
รู้จักค่ะ
ครับผมแอปพลิเคชัน TikTok นะครับท่านผู้นี้ถือว่าเป็นผู้ที่สร้างปรากฏการณ์บางอย่างเพื่อให้คนจดจำได้ครับเพราะเธอคนนี้หรือเขาคนนี้นะครับได้สร้างเขาเรียกว่าไวรัลใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ครับออกมาแล้วเพียงคืนเดียวที่ผ่านพ้นไป ได้ยอดวิวตามที่บันทึกไว้ประมาณเกือบ 2 ล้านวิวครับ โอ้โห ถ้าใครทำได้แบบนี้แสดงว่าจะต้องมีจุดที่น่าสนใจไปอย่างมากนะครับ วันนี้แหละครับแขกรับเชิญคนนี้จะมาร่วมพูดคุยกับเรานะครับ แล้วก็ไม่น่าเชื่อเลยว่าเขาหรือเธอคนนี้นะครับจะมาบอกเคล็ดลับดีๆในการทำไวรัลต่างๆให้ผู้ชมทุกท่านด้วย ติดตามชมกันได้ในช่วงสนทนาครับ
ค่ะสำหรับแขกรับเชิญในวันนี้ของเราจะเป็นใครนะคะ ไปพบกับช่วงองค์ความรักสู่องค์ความรู้ได้เลยค่ะ
เชิญครับ
ช่วงองค์ความรักสู่องค์ความรู้
และแขกรับเชิญช่วงองค์ความรักสู่องค์ความรู้อยู่กับเราแล้วครับ ขอต้อนรับคุณมาดามฟันนี่ครับสวัสดีคร
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ สวั
ับ
ะ
สดีค่ะ
โรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีต้องขอขอบพระคุณคุณมาดามฟันนี่ที่ให้เกียรติเราในวันนี้ครับ
ยินดีค่ะ
ค่ะ อย่างแรกให้พี่มาดามฟันนี่แนะนำตัวให้กับท่านผู้ชมค่ะ
ค่ะ ก็ชื่อพี่โอนะคะ ชื่อจริงก็ทิติพันธ์รักษาสัตว์อายุก็ 47 ปีแล้วค่ะ
40
ก็อาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาจาก TikTok นะคะแล้วก็โซ่เชียลมีเดียที่มีชื่อช่องว่ามาดามฟันนี่ค่ะ
TikTok ใช
ครับได้เลยครับ
มาดามฟันนี่เนี่ยมาจากอะไรคะ
มาดามฟันนี่จริงๆเป็นชื่อที่ตั้งขึ้นมาลอยๆอย่างนั้นเอง เพราะว่าตอนทำช่อง
อืม
TikTok ไม่รู้ว่าจะชื่อช่องอะไร เริ่มจากการที่ lip sync cover เป็น character ต่างๆที่เป็นผู้หญิงนะคะ
ครับ
ก็ตั้งชื่อว่ามาดามมาดามอะไรดี ตลกตลกก็มาดามฟันนี่ก่อนละกันตั้งไว้อย่างนั้นเอง แต่เผอิญว่าเกิดไวรัลก็เลยเป็นที่จดจำคนก็เลยจำคำนี้ขึ้นมา
ปัง ใช่ ประวัติในวัยเด็กหรือว่าวีรกรรมที่แบบเด่นๆในวัยเด็กของพี่โอสักเล็กน้อยค่ะ
จริงๆแล้วเป็นเด็กที่ชีวิตไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจเลยค่ะ เป็นคนเรียบๆง่ายๆ เกิดในครอบครัวที่มีฐานะปานกลางที่จังหวัดพิษณุโลก ทำตาม step เหมือนที่คนอื่นทำเด็กต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ไปเรียนกลับบ้านเรียนพิเศษ สิ่งที่มันน่าจะเป็นเรื่องที่เล่ามากที่สุดก็น่าจะเป็นเรื่องความแตกต่างเรื่องเพศสภาพ เพราะว่าตอนสมัยก่อน 30 ปี สังคมก็อาจจะเป็นที่ยอมรับในระดับหนึ่งแต่ก็ไม่ได้มากมายสำหรับ LGBTQ หรือคนที่มีเพศสภาพที่แตกต่าง
ใช่
เพราะฉะนั้นเราจะเติบโตมาตั้งแต่สมัยอนุบาลหนึ่งเลยอะค่ะ
ครับ
ที่คุณแม่ส่งไปโรงเรียนวันแรก เรารู้สึกตัวเองได้เลยว่าเราไม่สามารถเข้ากับกลุ่มเด็กผู้ชายได้ เข้ากับกลุ่มเด็กผู้หญิงไม่ได้ แล้วพอเราเข้าไปอยู่ในสังคมโรงเรียนเราก็เริ่มมีคนวิพากษ์วิจารณ์ หรือใช้ถ้อยคำที่ล้อเลียนอะไรต่างๆ
ครับ
เพราะฉะนั้นเราเติบโตมากับเรื่องนี้ตั้งแต่เด็กเลย ใช้คำว่าเติบโตมาด้วยความกลัว ประสบการณ์วัยเด็กไม่ได้สวยหวานหรือว่าไม่ได้มีความสุขอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ได้สวยหรู
พอเริ่มเข้าโรงเรียนไปเรื่อยๆเนี่ยโรงเรียนต่างจังหวัดคุณครูจะดุมากเลย แล้วก็จะใช้วิธีการทำโทษก็คือการตีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
ก็เคยเจอคุณครูที่เราคัดลายมือไม่สวยก็ตีเราจนแบบว่าเลือดห้อมืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
แล้วก็ไม่ใช่เป็นคนเดียว ก็เป็นมาเรื่อยๆ ก็ยิ่งทำให้เรากลัวไปอีก อยู่ที่บ้านก็กลัวพ่อแม่จะรู้ อยู่โรงเรียนก็กลัวเพื่อนที่โรงเรียนจะล้อ บอกครูก็ไม่ได้ ครูก็ทำโทษ มันเลยกลายเป็นชีวิตเด็กที่มีแต่ความกลัว
อืม ครับ
จนกระทั่งอยู่ม.ปลาย เริ่มจับกลุ่มเพื่อนที่มีลักษณะคล้ายกัน
ครับ
เราจึงเริ่มกล้าพูด กล้าทำกล้าแสดงออก เพราะฉะนั้นถามว่าวีรกรรมวัยเด็กของพี่น้อยมาก เป็นเด็กขี้กลัว
อืม
และพี่คิดว่ามันน่าจะเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้พี่โตมาเนี่ย พี่เป็นโรคซึมเศร้า
อ๋อ
ค่ะ
ครับ
ก็เลยไม่มีวีรกรรม
แต่เราก็ผ่านมาได้แล้วก็ปังถึงทุกวันนี้ปังมากใน
มันก็เป็นใช่มันก็เป็นเหตุผลนะเหมือนกับว่าทุกคนมีเรื่องราวของชีวิตในที่สุดเราก็กลายเป็นมาดามฟันนี่ในวันนี้
ใช่ คนที่เข้มแข็งด้วยเข้มแข็งขึ้นด้วยจากประสบการณ์ที่เราเจอมา
ใช่ ใช่เพราะถ้าเราไม่ผ่านอุปสรรคเราไม่ผ่านความเจ็บปวดต่างๆมากมาย
อืมเราก็จะไม่มีอะไรใช่
เราจะไม่รู้เราก็จะไม่มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ใช่ไม่มีประสบการณ์เพื่อที่ไปพัฒนาแล้วก็ทำให้ตัวเองเข้มแข็งต่อไป
ใช่ ถูก
อืมทราบเบื้องต้นว่าในวัยเด็กเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับมัสยอดก็ทราบประวัติมานะครับว่า
อืม
ค่ะ
ตอนเด็กๆนะครับคุณโอเรียนเกี่ยวกับด้าน MBA
ใช่ค่ะ
ด้านการตลาดมาแต่ว่าตามประวัติก็คือทำงานเกี่ยวกับภาพยนตร์ด้วย
มหาวิทยาลัย ตอนเด็กๆเนี่ยเรามีพรสวรรค์มากมายเลยเราค้นพบว่าเราร้องเพลงเก่งมีพรสวรรค์ในเรื่องของการแสดงแต่เราไม่กล้าแสดงออกเพราะเราเป็นเด็กขี้กลัว
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเราจะปิดบังทุกคนว่าเราร้องเพลงได้เราแสดงได้
อ๋อ ครับ
เราเต้นเก่งเราจะปิดบังเพราะเรากลัวว่าเราจะต้องถูกจับไปยืนหน้าชั้นแล้วทำเราก็จะกลายเป็นเด็กขี้กลัว
อืม
มาเริ่มกล้าแสดงออกตอนอยู่ม.ปลาย
อืม
พอเข้ามหาวิทยาลัยเนี่ยไม่มีโอกาสได้เรียนนิเทศศาสตร์เพราะว่าไปสมัครทุกที่อาจารย์คือสอบไม่ติดหมดเลยอะค่ะ
ครับ ครับ
จะด้วยโชคชะตาหรืออะไรก็แล้วแต่
อืมครับ
อืม
ทุกมหาวิทยาลัยที่ไปสมัครทั้งเอกชนด้วยนะคะ
ครับ
ไม่ติด
อืม
ก็เลยเลือกเรียนตรงนั้นเลยว่าไม่เป็นไรไม่ติดเรียนการตลาด
ครับ
อืม
MBA ได้เรียนก็การตลาดทำงานเริ่มต้นก็การตลาด
อืม
ครับ
ไม่มีโอกาสที่ได้ทำงานในสิ่งที่เราอยากทำ
อืม
เคยได้ลองไปเล่นละครนะคะสมัยก่อนก็เป็นบทบาทที่สร้างชื่อเสียงอยู่พักหนึ่งแต่ว่าถูกแบนจากกระทรวง
อืมครับ ครับ
เพราะว่าเห็นว่า LGBT ที่เป็นบทบาทในทีวีเนี่ยเป็นอิทธิพลเชิงลบกับเด็กเยาวชนเขาก็เลยตัดโอกาสของคนที่ทำงานตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ครับ
มันเหมือนเก็บกดอะค่ะ พอในช่วงหนึ่งทำงานผ่านมาสัก
อืม
10-20 ปีแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากทำหนังเป็นคนชอบดูหนังแล้วเรารู้ว่าเราทำคอนเทนต์ได้ก็เลยคิดโปรเจกต์พิเศษขึ้นมาว่าเราจะทำหนังแล้วก็หาเวลาเสาร์อาทิตย์ในการที่จะพัฒนาบทในการที่จะ
ครับ
produce
อืม
ครับ
แล้วก็หาวันถ่ายทำหาทุนเองทำครบหมดทุกกระบวนการ 360 องศา และเป็นหนังที่ชื่อเรื่องว่า It Gets Better ไม่ได้ขอให้มารัก แล้วก็ดันเป็นหนังที่เข้าชิงสุพรรณหงส์มากที่สุดในปีนั้น
ครับ
แล้วก็เปิดประตูให้เราไปสู่เทศกาลภาพยนตร์นานาชาติ
อืม ครับ
เกือบ 40 ประเทศเลยนะคะแต่มีโอกาสเดินทางไปเองในไม่กี่ประเทศเท่านั้นเอง
ครับผม
มันก็กลายเป็นโปรไฟล์ในการทำหนังของเรา แล้วก็ต่อยอดให้เป็นหนังเรื่องอื่นๆ นอกจากไม่เปิดตำราไม่ถามใครด้วยว่าทำยังไง
อืม
นึกเอาเองว่าถ้าจะต้องทำหนังเรื่องนึงมันจะต้องมีขั้นตอนอะไรบ้าง
อืม
อืม
เขียนตำราให้ตัวเองขึ้นมาใหม่เลย
อืมงั้นแปลว่าคุณโอ๋กำลังจะบอกว่าถ้าเราที่จะเรียนรู้สักอย่างหนึ่งด้วยตัวเองเราสามารถทำได้โดยที่ไม่ต้องง้อหรือรอใครเลยเราก็สามารถทำได้
ใช้คำพูดนั้นได้ค่ะแต่ว่าไม่ได้รับประกันว่าจะประสบความสำเร็จทุกคน
อืม อืม
อืม
เพราะของบางอย่างมันก็ต้องอาศัยครูบาอาจารย์
ครับอืม
อาศัยตำราถูกไหมคะแต่เผอิญว่าพี่นอกจากทำเองเนี่ยพี่ยังมีทีมงานเช่นสมมติว่าเราเป็นผู้กำกับ
อืม ครับ
เราอยาก ถ่ายภาพออกมาให้สวยเราก็ต้อง work กับตากล้อง
ครับ
ใช่ไหมคะ work กับช่างภาพเราอยากแต่งตัวสวยเราก็ต้อง work กับ costume ให้ได้ในที่สุดแล้วมันก็เป็นทีมเวิร์กเป็นเขาเรียกหนังเรื่องนึงมันอาศัยทีมงาน
ครับ
ที่ช่วยกันและเพื่อให้กลายเป็นผลงาน
อืม
ค่ะ
ครับคราวนี้เราจะพูดถึงเรื่อง TikTok หลายท่านรู้จัก
TikTok ที่เป็นไวรัลของพี่โอ
คุณโอ นะครับ
ค่ะ
จะมีสักกี่คนนะผมพอดีว่ามัสยาก็ไม่ได้เป็นแฟน TikTok นี่อาจจะเชยไปหน่อยนะครับท่านผู้ชมนะครับก็คือเขาบอกว่าแค่ค่ำคืนเดียวที่ผ่านพ้นไปมีคนมาดูเข้ามาชม
อืม
1,400,000 วิวถือแค่คืนเดียวถือว่าเยอะมากคุณโอรู้สึกอย่างไรกับปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนี้บ้าง
แค่คืนเดียว อืม
รู้สึกสะใจค่ะ
สะใจสะใจเกี่ยวกับอะไรสะใจเกี่ยวกับอะไรครับผม
สะใจ
รู้สึกฟินแล้วก็สะใจบอกงี้ว่าจริงๆมันมากกว่าล้านสี่วิวนะ
อืมอืม
อืม
เพราะว่าจริงๆใช้คำนี้ค่ะมี ดาว TikTok หลายคนที่สร้างยอดวิวเป็น10 20 ล้านวิวเลยค่ะ
อืม
ค่ะ
แต่ว่าเป็นที่จดจำเนี่ยอาจจะไม่ได้ทุกคน
ครับ
ของพี่เนี่ยคลิปที่โคฟคุณสสท่านเนี้ยนะคะเกิดจากความไม่ตั้งใจแล้วก็โพสต์ทิ้งไว้แล้วตื่นมาเราก็เห็นว่าเฉพาะใน
ครับ
TikTok เราเนี่ยมันก็เกือบ2ล้านวิว
ครับ
อืม
แต่จากการแชร์ค่ะแล้วมันมียอดวิวเพิ่มขึ้นพี่ว่ามันน่าจะเกิน20ล้านวิว
ใช่
ในคืนนั้นพอสำนักข่าวหรือรายการเห็นนะภายในวันรุ่งขึ้นก็คือมีคนเอาไปออกข่าวรายการเริ่มติดต่อเข้ามาทำให้พี่เริ่มรู้สึกว่าสะใจอันดับแรกสุดเพราะว่าในฐานะของคนที่ทำคอนเทนต์
อืม อืม
อืม
ครับ
เป็นนักการตลาดแล้วก็เป็นคนทำหนังแล้วพอเราทำไวรัลจริงๆได้ตัวหนึ่งเนี่ยเรารู้สึกว่าฉันทำได้แล้ว
<laughs> อืม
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 เหมือนกับคนที่จะเป็นคนที่ไปสอนการตลาดสอนว่าวิธีการทำไวรัล1 2 3 4พูดได้พูดง่ายค่ะ
อืม ต้องทำให้ได้ก่อน
อืม
แต่มันทำไม่ได้
อืมใช่
อืมอืม
เพราะฉะนั้นวันนี้เราทำได้แล้วซึ่งเราก็ไม่รู้ด้วยว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง
ครับ
แต่ว่าด้วยความที่ทำได้เราก็รู้สึกว่า yes มันเป็นอย่างนี้เองที่อยู่ดีๆเนี่ยโทรศัพท์ของฉันเนี่ยมันขึ้นแบบติ๊ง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  notification มาทุกช่องทางเลย Facebook IG TikTok อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ศึกษาไปเรื่อยๆก็เลยจากวันนั้นก็ทำเป็นคลิปที่2ที่3 ต่อมา
ครับอืมในทัศนะของคุณโอ๋อะครับคิดว่าแอปพลิเคชัน TikTok เนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียอะไรในความคิดของเรา
TikTok เนี่ยพี่พูดได้เลยว่าข้อดีของมันคนที่ไม่เคยเล่นต้องเล่นนะ
อืม
เพราะว่ามันถูกออกแบบมาให้เป็นเครื่องมือให้เราถ่ายให้เราแต่งหน้าตัวเองได้โดยที่เราไม่ต้องมีเครื่องสำอาง
ไม่ต้อง
ครับ
หน้าใหญ่ฉันไม่ต้องฉีดโบท็อกซ์ฉันตบ
อา
เล็กได้เลย
หน้าได้เล็กได้เลยแล้วก็มีเพลงตัดต่อได้
<laughs> ครับ
อืม
ใส่เอฟเฟกต์ใส่เทคใส่ฟอนต์
ทำได้ในนั้นเลย
อืม
ครบทุกอย่างมันเป็นวิดีโอคลิปวิดีโอสั้นๆที่มีความ
ครับ
Impact คนชอบดู
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เป็น master และอาจารย์ต่างๆต้องสอนให้นักเรียนเล่น TikTok
ครับ
ค่ะมาเซอร์มาเซอร์
เดี๋ยวเริ่มเลยเดี๋ยวเริ่มเลย
มันสำคัญมากๆแล้วมันกลายเป็นเครื่องมือทางการตลาดที่สำคัญที่สุดตอนนี้พูด
ครับ
อืม
ได้เลยเพราะว่าในที่สุดแล้วเขาเรียกว่าเป็น short form video
ครับ
เด็กสมัยนี้มีสมาธิสั้นอาจจะ
ใช่
อืม
ไม่สมาธิสั้นแต่ว่าคอนเทนต์มันเยอะมาก
ครับ
อืม
แล้วมันไม่รู้จะเสพอะไรเพราะฉะนั้นเขาดูแป๊บเดียว
ใช่
เลื่อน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 
อืม
แป๊บเดียวแล้วเป็นประเด็นแค่นั้นเอง
ใช่บางทีแค่ 10วิเพราะ
แล้วคนก็สนใจ
ครับ
ฉะนั้นนี่คือข้อดีนะครับเพราะฉะนั้นอย่าปฏิเสธ TikTok
อืม
ข้อเสียไม่ได้อยู่ที่ TikTok อยู่ที่เรา
อยู่ที่เราว่าจะเสพมันยังไง
การทำ TikTok นี่มีอุปสรรคอะไรบ้างไหมครับที่ทำมา
ง่ายๆเลยเดือนแรกที่พี่เล่นน่ะพี่ cover เป็นแม่สีตางพี่
อืม
cover เป็นแบบนักร้องต่างๆนานาแล้วคนดูแบบอุ้ยคนดูวันนี้500คนดีใจอย่างนี้เนาะเล่นไปเดือนหนึ่งยอด
อืม
follow มีประมาณ200อะไรเงี้ย
อืม
300ก็แบบโอ้โหมันเหนื่อยมากเลยอ่ะขึ้นมาทีละ10ขึ้นมาทีทำไมไม่มีใคร follow เราไม่มียอดวิวเลยทำ
อืม
อืม
ยังไงก็เลยเลิกเล่นไง
ครับ
อุปสรรคของ TikTok ก็คือคนท้อง่าย
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นอุปสรรคของการเล่น TikTok ก็คือการหมดในเชิงครีเอทีฟแล้วก็หมดหวังในการที่จะทำต่อไปแค่นั้นเอง
งั้นผมขอถามอีกในมิติหนึ่งนะครับอันนี้คือมิติของความสุขในชีวิตไม่ทราบว่านิยามความสุขในชีวิตของคุณโอ๋เองเนี่ยนิยามคำนี้ว่าอย่างไรบ้าง
ค่ะ คำนี้สำคัญมากคำว่าความสุข
อืม
มันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้มันเปรียบเทียบกับความทุกข์แต่ถ้าเราไปยึดติดและเราสอนลูกหลานสอนนักเรียนสอนตัวเองว่าชีวิตคนเราต้องมีความสุขเราจะไปยึดติดกับมันเราต้องห้ามลืมเด็ดขาดเลยว่าชีวิตมันไม่ได้มีสุขอย่างเดียวมันมีทุกข์ด้วยพี่จะบอกตัวเองทุกวันว่าทุกครั้งที่มีความทุกข์พี่จะบอกว่ามันคือธรรมชาติของชีวิตเธอจะมีความสุขทุกวันเป็นไปไม่ได้
ครับ
อืม
อืม
วันหนึ่งเธอจะตื่นมาพบว่ามีคนโทรศัพท์มาบอกข่าวร้ายกับเธอนะ
ครับ
วันหนึ่งเธอจะต้องได้รับผลตรวจจากคุณหมอได้รับข่าวร้ายนะเธอจะเจอคนที่จากไปเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องธรรมชาติของชีวิตเพราะฉะนั้นพี่จะต้องบอกตัวเองทุกวันเพื่อที่จะพร้อมที่จะรับกับเรื่องข่าวร้ายบ้างไม่มีใครที่ได้รับข่าวดีทุกวัน
อืม วันนี้นะครับผมเชื่อว่าผู้ชมที่ชมช่วงสนทนาในวันนี้นะครับคงจะได้ข้อคิดดีๆหลายข้อนะครับจากคุณโอนะครับหรือมาดามฟันนี่ของเรานะครับก็อีกมิติหนึ่งที่เราเห็นในเรื่องของ TikTok ตัวนี้ก็มาลองสนทนานะครับดูอีกแง่คิดหนึ่งนะครับของคุณโอบ้างนะครับซึ่งจากการสนทนาวันนี้นะครับก็ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าคุณธรรมหลากหลายอย่างเหลือเกินนะครับที่คุณโอบอกเราในวันนี้นะครับจะสอดคล้องกับท่านนักบุญ Louis Marie กิยองเดอมองฟอร์ตด้านหลังเรานี้นะครับผู้สถาปนาคณะเซนต์คาเบรียลแห่งประเทศไทยครับคือประเด็นที่1คือเรื่องของความรักนะครับและความมุ่งมั่นนะครับเมื่อกี้พี่โอของเรานะครับบอกว่าถ้าสมมติว่าเรามีความสุขเราสุขได้ตรงนี้เดี๋ยวนี้นักบุญ Louis Marie กิยองเดอมองฟอร์ตถ้าท่านผู้ชมศึกษาประวัติดีๆจะพบว่าในชีวิตของท่านเนี่ยท่านเป็นคนที่ไม่ได้ร่ำรวยเลยยากจนนะครับแต่ท่านก็มีความสุขนะเดี๋ยวนั้นตรงนั้นคือท่านก็เอาความรู้ที่ท่านมีไปเทศสอนชาวบ้านนะครับไม่มีเงินก็ยังจะเอาเงินน้อยนิดของตัวเองเนี่ยมอบไปหาคนยากจน เจียดให้แบ่งให้เพราะท่านคิดว่าการให้คือทำให้ท่านมีความสุขและสุขเดี๋ยวนี้ตอนนี้แม้ท่านจะไม่มีมากเหมือนคนอื่นๆแต่ท่านก็เจียดความสุขที่ท่านมีอยู่เล็กๆให้กับคนอื่นนั่นคือการสร้างความสุขของตัวท่านเองจึงทำให้ชาวบ้านหลายคนยกย่องท่านและก็รักท่านเห็นไหมครับว่าความสุขเกิดขึ้นง่ายๆเหมือนกันครับวันนี้เรามารู้เรื่อง TikTok นะครับแหมเราเห็นความบันเทิงนะแต่ใครจะรู้ว่าในอีกมิติหนึ่งนะครับการกว่าจะทำ TikTok ขึ้นมาได้เนี่ยมันต้องใช้ความ creative ความคิดสร้างสรรค์มากมายเหลือเกินนะครับเพราะฉะนั้นเด็กๆที่ดูอยู่นะครับเห็นพี่โอ๋เราเป็นไอดอลแล้วนะครับอย่าดูว่าท่านเป็นไอดอลอย่างเดียวลองปฏิบัติตามที่แนะนำด้วยคือพยายาม create มุ่งมั่นตั้งใจทำแล้ววันหนึ่งไม่แน่น้องๆที่ดูอยู่อาจจะสำเร็จดังเท่าพี่โอของเราหรืออาจจะดังกว่าพี่โอก็ได้นะครับแล้วก็มาสู้กัน battle กันนะครับวันนี้อัสสัมชัญธนบุรีนะครับต้องขอบพระคุณอย่างสูงนะครับที่ให้เกียรติกับรายการของเรานะครับคุณทิติพันธ์รักษาสัตว์หรือมาดามฟันนี่หรือคุณโอครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
สำหรับช่วงต่อไปของรายการนะครับคำศัพท์สำคัญที่คุยกับคุณโอในวันนี้นะครับจะเสนอคำว่าอะไรติดตามชมได้ในช่วงเกร็ดภาษาน่ารู้ครับ
เชิญค่ะ
เอาละครับหลังจากสัมภาษณ์เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะทดสอบดูนะครับว่าวันนี้พี่โอ๋ของเรานะครับจะมีคนรู้จักมากน้อยจาก TikTok แค่ไหนนะครับเดี๋ยวเราไปดูตามตึกกันดีกว่าครับ
นี่ไงสองคนนี้ไง
ไปเลยครับ
สวัสดีค่ะอย่าเพิ่งเดินหนีสิไปไหนสวัสดีค่ะ
ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ
เคยเห็นหน้าไหมคะ
เคยค่ะ
เคยเห็นจากที่ไหนคะ
ออกรายการค่ะ
กับอะไรอ่ะ
กับคุณปนัดดาใช่ไหมคะ
เคยดู TikTok ป่ะชื่อช่องอะไรจำได้ไหมอ่ะ
ชื่อช่องจำไม่ได้คือดูแต่วิดีโอตลอดเลย
แต่เห็นหน้าเรารู้เลยใช่ไหมฝากติดตามช่องมาดามฟันนี่ด้วยนะคะ
ตัวเล็กรู้จักไหมตัวเล็กรู้จักไหมว่านี่ใครรู้จักไหมโลก
ตัวเล็กไม่น่าจะเคยดูนะ
ตัวเล็กงง <laughs> ตัวเล็กงงไม่เป็นไรครับ
ตัวเล็กอาจจะยังไม่รู้จักปารีณาไกรคุป
เดี๋ยววันนี้นะครับจะพาพี่โอ๋ของเรานะครับไปห้องปกครองครับห้องปกครองน่าจะมีคนรู้จักหลายคนขออนุญาตครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ไม่ทราบว่ารู้จักท่านนี้ไหมครับมีใครรู้จักท่านนี้ไหมครับ
ทำหน้างงๆ
มาสเตอร์นิวรู้จักไหมครับ
ไหนบอกว่าแผนกปกครองน่าจะรู้จัก
คน <laughs> เมื่อกี้โปรยใส่กล้องไว้นะครับท่านผู้ชมบอกว่าแผนกปกครองต้องรู้จักทุกคนแน่ปรากฏว่าเงียบหมด <laughs> เงียบหมดสวัสดีครับ
จะถามว่าเคยเห็นหน้าไหม
สวัสดีครับสวัสดีครับรู้จักรู้จักชื่ออะไรชื่ออะไรพี่ชื่ออะไรรู้ไหม รู้จักอะไรรู้จักอะไรทำอะไรทำอะไร แซมก็รู้จริงแซมก็รู้จริงดูจริง
แสดงว่าเล่น TikTok มี
ช่วงเกร็ดภาษาน่ารู้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ช่วงเกร็ดภาษาน่ารู้ในวันนี้ พบกับผม นายมาสพล วัฒนะเดชาชาญ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ห้อง A ครับ
และผม Teacher Christopher Scallon จากศูนย์ภาษาอังกฤษ Assumption ธนบุรีเบลครับ
คำศัพท์ที่น่าสนใจจากบทสนทนาเมื่อสักครู่นี้นะครับ ขอเสนอคำว่าแอปพลิเคชัน ซึ่ง สำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัล องค์การมหาชน หรือสพล ได้ระบุไว้ว่าคำว่าแอปพลิเคชันสะกดได้คือสระแอ ออ่าง ปอปา พอพาน ลอลิง สระอิ สระเอ คอควาย ชอช้าง แม่นอากาศ นอหนู อีกครั้งนะครับ สระแอ ออ่าง ปอปลา พอพาน ลอลิง สระอิ สระเอ คอควาย ชอช้าง ไม้อากาศ นอหนู อ่านว่าแอปพลิเคชันครับ ซึ่งได้ให้ความหมายของคำว่าแอปพลิเคชันไว้ว่า โปรแกรมหรือชุดสั่งที่ใช้ในการควบคุมการทำงานของคอมพิวเตอร์เคลื่อนที่และอุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆ เพื่อให้ทำงานตามสั่ง และตอบสนองความต้องการของผู้ใช้ครับ
This word is the same in English, application. The spelling is A-P-P-L-I-C-A-T-I-O-N. One more time, A-P-P-L-I-C-A-T-I-O-N. Application. This piece of vocabulary is a noun. For example, do you have any good applications on your mobile phone?
และพบกันใหม่กับช่วงเกร็ดภาษาน่ารู้ในสัปดาห์ต่อไปนะครับ ในวันนี้พวกเราทั้งสองคนต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
ช่วง องค์ปัญญานิรันดร์
แล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการในวันนี้แล้วครับ ช่วงนี้คือช่วงองค์ปัญญานิรันดร์ครับ โดยช่วงองค์ปัญญานิรันดร์นั้นนะครับ รายการของเราก็จะมีเกร็ดความรู้ดีๆจากหนังสือที่น่าอ่าน 1 เล่มต่อข้อคิด 1 เรื่องครับพอมัสยอเชื่อว่าการอ่านจะทำให้ผู้ชมทุกท่านเข้าสู่องค์ปัญญานิรันดร์ได้ วันนี้ก็เช่นเดียวกันครับ
ค่ะและในวันนี้นะคะนิสามีเกร็ดความรู้จากหนังสือเรื่องก้าวอย่างผู้ชนะโดยชาวศิลป์จินดาระอองมาฝากท่านผู้ชมกันค่ะ
เล่มนี้ครับ
ค่ะโดยข้อคิดหนึ่งที่น่าสนใจนะคะอยู่ในหนังสือเล่มดังกล่าวนี้อยู่ในหน้า 156 ค่ะโดยข้อคิดดังกล่าวคือ ขอย้ำว่าคุณปรารถนาอะไรในชีวิตก็จงพุ่งเป้าไปหามันด้วยแรงผลักดันแห่งจิตวิญญาณแปรเปลี่ยนความทุกข์ให้เป็นความสุขแปรเปลี่ยนเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่ายด้วยการลงทุนลงแรงลงไปในงานนั้นอย่างเต็มพลังค่ะ
จากข้อคิดนะครับที่นิสาได้นำเสนอไปเมื่อสักครู่นี้นะครับจากหนังสือก้าวย่างอย่างผู้ชนะนะครับมัสยอก็เชื่อว่าการที่พวกเราทุกคนนะครับมีความตั้งใจในสักอย่างหนึ่งนั้น ถ้าเรามีแต่ความตั้งใจแล้วไม่ลงมือทำงานก็จะไม่สำเร็จผลที่ได้ก็จะไม่เกิดขึ้นอย่างเต็มกำลังเต็มความสามารถหรอกครับ สิ่งที่คุณต้องทำก็คือเมื่อคุณตั้งเป้าหมายอะไรไว้ คุณต้องเอาพลังกาย พลังใจ พลังความคิด พลังสติปัญญาทั้งหมดที่คุณมีทุ่มเทลงไปในงานนั้น อย่างแขกรับเชิญเราในวันนี้นะครับวันนี้พี่โอของเรานะครับ TikTok ที่พี่โอได้สร้างมันขึ้นมา ก็สร้างด้วยจิตวิญญาณ ความครีเอทีฟความสร้างสรรค์ จึงทำให้ทุกคนได้เห็นประจักษ์ในวันนี้ เช่นเดียวกันครับ ข้อคิดในวันนี้ก็ลิงก์กับพี่โอของเราในวันนี้ก็คือ ถ้าคุณมีเป้าหมายอะไรสักอย่างหนึ่งคุณทุ่มเทพลัง แรงกาย แรงใจ ผมเชื่อว่าสักวันหนึ่ง ความตั้งใจมุ่งมั่นเด็ดเดี่ยวของทุกท่านเนี่ยก็จะประสบความสำเร็จได้ในที่สุด ก็เป็นพลังใจและเป็นแรงใจให้กำลังใจเล็กๆของเราตรงนี้นะครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนประสบความสำเร็จตามที่ตั้งใจไว้ครับ
ค่ะ
ก่อนจบรายการของเราในวันนี้นะครับมัสยอดก็มีพระวาจาของพระเจ้าบทหนึ่งเพื่อหนุนใจท่านผู้ชมดังต่อไปนี้ครับ ผู้ที่พระเจ้าจะทรงบันดาลความชอบธรรมนั้นไม่ใช่ผู้ที่ได้ยินได้ฟังธรรมบัญญัติเท่านั้นแต่เป็นผู้ที่ปฏิบัติตามธรรมบัญญัติด้วยอีกครั้งหนึ่งนะครับผู้ที่พระเจ้าจะทรงบันดาลความชอบธรรมนั้นไม่ใช่ผู้ที่ได้ยินได้ฟังธรรมบัญญัติเท่านั้นแต่เป็นผู้ที่ปฏิบัติตามธรรมบัญญัติด้วย ท่านผู้ชมเห็นไหมครับพระวาจาบทนี้ก็บ่งบอกได้ชัดเจนว่าเมื่อท่านผู้ชมได้อ่านธรรมบัญญัติแล้วถ้าท่านผู้ชมไม่ปฏิบัติตามก็ไม่ได้เกิดผลอะไรเห็นไหมครับทุกอย่างวันนี้ลิงก์กันทั้งหมดเลยนะครับเมื่อมีเป้าหมายความมุ่งมั่นตั้งใจปฏิบัติแล้วท้ายที่สุดผลก็จะเกิดขึ้นนั่นเองครับ
ใช่แล้วค่ะ อย่าลืมนะคะว่าทุกศาสนาก็สอนให้คนเป็นคนดี วันนี้ทุกท่านก็ได้แง่คิดต่างๆจากรายการของเราแล้วนะคะ แล้ววันนี้ทุกท่านเริ่มปฏิบัติตนเป็นคนดีกับตนเองและคนรอบข้างของท่านแล้วหรือยังคะ
ครับผมและติดตามชมนะครับรายการองค์ความรักนักบุญหลุยได้ใหม่ในตอนต่อไปสำหรับวันนี้มัสยอดและนิสาต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คือข้อดีของกีฬาอย่างหนึ่งคือมันเป็นการแข่งขันที่เกิดขึ้น
ค่ะ
จบไปเดี๋ยวมาแข่งกันใหม่ คือจริงๆมันวิชาวิทยาศาสตร์มันจะบอกเสมอถูกไหมครับ
ค่ะ
ว่า ผลคำตอบตอนนี้มันถูกต้องนะ หรือมันผิดเลยเป็นขาวและเป็นดำเลยเนี่ยไม่ได้
ค่ะ
ยกเว้นเรื่องเดียว คือเรื่องจริยธรรม